ใครจะคิดว่าเห็ดยืนรอเราอยู่เนี่ย นี่จ้านี่ งามมากเลย เพิ่งจะเกิดได้ตอนมีแสงเนี่ยตอนนี้หวานเพิ่งเริ่มเลย เหมือนเห็ดผึ้งหวานดอกนี้นี่ ดูดิ โอ้โห ป๊าดเลยว่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะเราเลยอันนี้ลูกหนึ่งเนี่ย ว่าจะเดินไปแล้ว เอาไปด้วยนะ ดอกเล็กๆก็อร่อยเนี่ยอ้วนด้วยดูแล้วเนี่ยอุ้ย <laughs> กระโดดไปเลยเห็ดบอกไม่ไป <laughs> นะอ้วนกุ๊บเลยนะขาวจั๊วอร่อยอย่างเงี้ย นะ ตามซอกตามมุม โอ้ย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  ตามซอกตามมุมนี่แหละจ้ะทุกคน <laughs> โอ้ดอกใหญ่อยู่นะ เราคุยโดนเนื้อเขาอะเหมือนเขานิ่มเลยจ้ะ ขี้ดินเยอะมากเลยช่วงเก็บเห็ดช่วงฝนหลังฝนตกกันนะ ขี้ดินจะเยอะมากเลย เกือบเน่าแล้ว เกือบเปื่อยเกือบเปื่อยจ้ะจะเปื่อยแล้ว มันเริ่มนิ่มแล้วนะ เห็ดดอกกำลังกินเลยจ้า งกงกงกชอบกินจ้าชอบกินแบบนี้นะ บางทีลูกเล็กๆก็ไม่พ้นหนอนนะหนอนไวมาก นี่ดอก ดอกน้อยแต่เอา อร่อย ของแท้จ้ะ ผึ้งหวานจ้า ไม่มั่นใจก็ไม่เก็บไปกินนะจ๊ะ ตะมุตะมิเลย ใหญ่นะจ๊ะ เราเหยียบแล้วเขาไม่ขึ้นไง เหยียบหัวเขาเพราะว่าเขากำลังโผล่อะไรเงี้ย นี่เอานะดอกเนี้ย ดอกมันไม่เล็กด้วยจ้ะ แล้วเหมือนจะเปื่อยแล้วด้วยจ้ะ ถ้าไม่เอาเขาเปื่อยทิ้งอะเนี่ย นี่ดอก ภาพสันไวเดอร์ ขอไปจริง ก็นี่ เหมือนจะเริ่มเปื่อยแล้วนะ เห็ดผึ้งนะจ๊ะมันจะเปื่อย นี่ของแท้ของแท้ ดอกนี้สิโอ้ยนะงามคักเลยเอาไปเอาไป ดอกนี้เอาดอกนี้ไปก่อน งาม งามมากเลยจ้ะเนื้อตึงเป๊ะเลย ดูนี้อันนี้เอาไปด้วยนะ เนี่ยไม่รู้ใครทิ้ง เอาไปแหละ ทุกคนดูดิ หน้าตาเขาแปลกๆนะเห็ดดอกเนี้ยเดี๋ยวดูดิหน้าตาเขาแปลกๆนะ แต่เห็ดผึ้งจ้าเห็ดผึ้งนะจ้า เจอเห็ดเหลืองเพื่อนๆแอบโตกันอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่มีใครเห็นเลยอะ มา ดูดิ มาแอบโตกันอยู่ตรงนี้นะเธอ นี่เห็ดเลยเห็ดมันปู 100% จ้ะ งามนะเหลืองเหลือง เหลืองค่ะ เหลืองอลาม มันจะเหลือง เหลืองทอง งามมากเลย นี่ดอกนะ หรือว่าสองดอก น่าจะสองดอก นี่ ได้แล้วจ้าได้ โอ้ ไป ตัดเห็ดดอกนี้หน่อย นะเหลืองเตรียมเปื่อยจ้า เริ่มลาแล้วนะจ้าใครยังไม่ได้ออกไปหาเห็ดหาเด้อแต่หาทีๆเลยตอนนี้เนี่ย เห็ดลาแล้ว ดอกนี้ไม่รู้ดีไหม อ๋อนี่เหมือนเปื่อยเลยจ้ะทุกคน เหมือนเราจะช้าไป ผ่าครึ่งเนาะ โอ้โหเพื่อน เราช้าไปดอกนี้ ทิ้งแล้วนะ กินไม่ได้เลยจ้ะนิ่มหมดเลยนี่ ใครจะคิดว่าเห็ดยืนรอเราอยู่เนี่ยอยากกรี๊ดเลยจ้าป๊าดมากเลยเรานะจ๊ะที่เราว่าภาพสั่นไหวมากเลย งามมากเลยจ้ะ มันงามแบบ ถูกใจมากเลยนะ เอาตัดหน่อยนะ ทุกดอกเลยมีตำหนิหมดเลย ถึงเวลาจะ bye bye แล้วจะคิดถึงเธอไปอีกเป็นปีเลย คิดถึงเห็ดผึ้งหวาน เป็นปีเลยทีนี้จะได้เจอกันอีก กว่าหิมะจะละลายกว่าจะหมดฤดูหนาว อันนี้เห็ดผึ้งนะ นะจ๊ะ โอ้ยมัน ไม่ได้เรื่องแล้วนะปล่อยเขานะเปื่อย หนึ่งดูได้ดีไหม ดีอยู่นะ อ้วนจะปูเลย ดีจะดีน่ารักเลยทรงนี้ ใช่เลยเห็ด ผึ้งหวานเพิ่งเริ่มเลยจ้ะทุกคน ตรงนี้ขึ้นทุกปีเลยจ้ะ ขึ้นเยอะด้วยนะมะเล็กๆแต่เราไม่เอา เดี๋ยวหน่อนี้สิจ้า นี่ใหญ่หน่อยนะ ใช้ได้นะนี่ดอกนี้นะ ผึ้งหวานจ้า ข้างทางนะ ทางล่องน้ำ จะได้กินไหมจ้าดอกนี้นี่ รอยเขาตัดเยอะแยะเลย ขอตัดมั่งเลย ตรงนี้น่ะนะ เพื่อนโอ้โหมันเปื่อย เดี๋ยวงัดออกแล้วเนาะ ได้อยู่นะ เขาเปลือยเขาเปื่อย นี่เหมือนตัวเห็บเลย ไปไหนแล้ว เห็บมันก็อยู่กับเห็ดเนี่ยนะ งามอยู่นะนี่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 ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง งามเลย มีอีกไหมจ๊ะ ยังมีแสงแดดอยู่4 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวเราต้อง รออีกนิดนึงกลับแล้วจ้ะ ไปตัดขาที่บ้าน อันนี้อยากเอาออกเฉยๆมันสกปรก งามงามได้อยู่ได้อยู่จ้าเลยจ้ะ นี่ มีเห็ดผึ้งหนาวตายอยู่เสียดายจังเลย เนาะมันหนาวนะไม่ได้แก่ อันนี้โตได้เพราะมีแสงนะเพื่อนเห็นไหมแสงอาทิตย์เข้ามา จ้านี่ งามมากเลย มีลูกเล็กๆขึ้นอยู่นะแต่เราไม่รู้เขาจะรอดไหมนะ เพราะว่ามัน อากาศมันเย็นมากอะ มีหลายดอกอยู่มัน เปื่อยเลย งามมากเลยจ้ะ โอ้นี่ เอา ดูดิ มันจะได้ไหมโอ้ยนี่นี่นี่ ดอกหนึ่ง ดอกเล็กๆอันนี้ใช่เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานจ้ะ ขึ้นมาดูดอกใหญ่นี่เนี่ย เห็ดดอกใหญ่ๆเปื่อยมาเลยจ้ะ มันจะได้ขาไปทอดไหม ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมเนี่ยจ๊ะ ได้อยู่นะ ได้ขาไปทอดอยู่ ดอกก็ดีนะ แต่ว่ามันเริ่มเปื่อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาขาไปนะ ว้าว มาเลยจ้ะ เราเห็นมาแต่ไกลเลย เอาก่อน ก่อนนะก่อน อุ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ หนังมันนี่ หนังนี่เดี๋ยวเอาไปทอด เอา อันนี้เสีย เดี๋ยวไปเลาะทีหลังแล้วกันนะ เนี่ย <laughs> แสงส่องมาพอดีเลย เพิ่งจะเกิดได้ตอนมีแสงเนี่ย ตอนนี้มันหนาว <laughs> มันจะอำลาแล้ว คิดถึงเจ้าเลย ปีหน้าเราเจอกัน นี่อีกดอก กำลังจะเดินไปแล้ว ดักหน้าเลย ตอนนะ ตอนไหนเนาะ เห็ดผึ้งหวานจ้า โอ้ย ขอบคุณธรรมชาติมากๆเลย ปีนี้เราก็ได้เยอะเลย จากที่คิดว่าจะไม่ได้กินเห็ดผึ้งหวานเนาะ แต่อาศัยว่าเลาะๆจ้ะ ไปไม่เจอเห็ดก็มี ไปเจอเห็ดก็ได้ชมจ้ะ เลาะจนไข้แตก <laughs> อยากกินเห็ดด้วย โอ้โหนะ <laughs> อยู่ฝั่งนี้เนี่ยชัดมากเลยจ้า <laughs> เก็บสิ เก็บสิ จ้า อุ๊ฟ ดีเลยจ้ะ ดีมากๆเลย แล้วนี่อีกดอก อุ๊บ อุ๊บ นี่เห็นไหม ดอกจ้ะ ดอกกำลังกินเลย จะกลับแล้วล่ะ ทางเดินกลับเลาะไปเรื่อยๆ ว่าเลิกงานมาไม่ได้เห็ดนะจ๊ะเพื่อนๆ ดูดิ มาอยู่จ้ะ เราจะกลับแล้วนะ โอ้โห นี่เราขอเดินมาดูขอบป่าเนี่ย คือแบบเห็นเห็ดแล้วตะลึงงันเลย <laughs> เนี่ย ดูดิ เห็ดผึ้งหวานเพิ่งเริ่มเลย เหมือนเห็ดผึ้งหวานเพิ่งเริ่มอะแต่ว่าก็เหมือนจะช้าไปเพราะว่ามันหนาวอะจ้ะ มีอีกนะ มีอีกนะ ให้เพื่อนๆดูดอกนี้ โอ้โห ดูดิ ดอกนี้นี่ ดูดิ โอ้ เป็นตาสะออนนะจ๊ะ ป๊าดเลยว่ะ จ้ะ บัดนี้ โอ้ย เพื่อนๆ วันนี้เราโชคดีนะ เราเรียกว่าเราโชคดีนะจ๊ะ เราถอดเสื้อแล้วเราร้อน มีดอกนี้ นี่ เพื่อนดู โอ้โห เก็บเห็ด เราว่าคนเขามากันแล้วแหละ เหลือแต่เราที่มาทีหลัง เพราะเราทำงานไง แต่ก็ไม่คิดว่าเห็ดอะ โอ้โห รอเราเยอะอยู่นะ เพื่อนเนี่ยนี่ดอกนี้ โอ้ย โอ้โห โอ้ย ทุกคน วันนี้เป็นขวัญใจขวัญตา โอ้ยเป็นขวัญเลยจ้ะ ไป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  โอ้ยงามคักเลยจ้ะ โอ้ยจ้ะทุกคน ดูสิ โอ้ย สอนเนาะ เห็ด มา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  เพื่อนดู เท่านี้ก็พอแกง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะ เราก็ปล่อย อาจจะ2คลิปอะไรเงี้ยไม่แน่ใจจ้ะ เดี๋ยวตัดขาไว้ให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ ตอนช่วงที่ไม่มีเห็ดแล้ว